Beyond Investment Beyond Wealth เรื่องเล่าหุ้นเช้านี้ NVIDIA แนวโน้มไตรมาส สี่ สดใส บริษัทคาดรายได้จะอยู่ที่ราว หกจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ บวก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Y O Y สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ อีกทั้งตลาดได้มีการปรับคาดการณ์กำไรของ NVIDIA ขึ้นอย่างต่อเนื่องในปีนี้ แนะนำเก็งกำไร NVIDIA Estee Lauder บวก สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์หลังน้ำหอมในประเทศจีนกำลังเข้าสู่ช่วงของการเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยแบรนด์หรูจากต่างประเทศอย่าง Tom Ford Beauty และ Jo Malone มียอดขายในจีนขยายตัวแบบตัวเลข สอง หลัก Double Digit Growth ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์ SYNAPSE Market Insight by Asia Plus วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนักวิเคราะห์ คุณภราดรเตียรณปราโมทคุณภวัฒน์พัทราพงศ์ คุณสิริลักษณ์พันวงศ์ และคุณธนกฤษสัจจะมงคล บรรยายโดย Asia Plus Wealth Ranger ฟรัง ซี เอช เอฟ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ